ครับคลิปนี้ก็จะเป็น คลิป ลอง ทดสอบ ระบบมือโยกนะครับ แต่ใส่3ผานนะครับผม ซึ่ง ผมก็ได้ทำขึ้นมาเองนะครับลองดูนะครับนี่เป็นคลิปทดลองนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะยังไงนะครับผม คือ ทดลองดูนะครับเห็นเขาใส่กัน3ผาน เครื่องก็เป็น RT 90 นะครับ ก็เลยลองทดสอบ เอาโครงผานเดิมนะครับ ก็ไปหาเหล็กตัวนี้มาครับที่เป็นของตัวนี้นะครับก็ได้ทำการ ตัดออกนะครับเอาแต่ช่วงยาวๆนี้นะครับเอามาต่อนะครับ เอามาต่อเสร็จสับเรียบร้อย ก็ แล้วก็ได้มาเชื่อมเข้านะครับ เชื่อมก็เชื่อมเองนะครับก็ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่นะครับ อะไรที่พอทำได้ก่อนก็ทำไปครับ แล้วก็หา อันโครงผานเก่านะครับ นี่ก็ของเก่านะครับ เอามาใส่ลองดูนะครับ นี่ก็เป็นขี้เมาที่ ตัวนี้จะเป็นชุดกับผานหน้านะครับเป็นชุดที่ไถให้ดูในคลิป ก่อนๆเนี่ยนะครับ แต่ผมเอาอันนี้มาเสริม ที่จริง มันก็ยาว ใกล้เคียงกันนะครับ น่าจะเท่าๆกัน แต่ว่ามันคนละชุดผานกันนะครับ คือตัวนี้มันเป็นของเก่านะครับเราลองมาใส่ดู ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะไถยังไงนะครับ ก็ เอามาลองใส่สามผานดูนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ องศาก็ เชื่อมให้อยู่ใน แนวเดียวกันนะครับไม่ได้มีว่า ต้อง เอาอะไรมาวัดนะครับคือ วัดด้วยสายตาเลยครับ คือทาบให้มันตรงแล้วก็เชื่อม ก็ลองดูนะครับ ตรงนี้ที่ คือเจียยังไม่หมดเจียออกไม่หมดนะครับคือ ใบเจียก็หมดนะครับก็ต้องใช้ อย่างนี้ไปก่อนคือวัดระยะห่าง จากโครงผานเดิมนะครับวัดระยะห่างมาให้มันเท่ากัน ก็ลองทดสอบดูนะครับทำไปเรื่อยนะครับผม นี่นะครับ ตัวรถก็ ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ RT 90 RT 90 นะครับ เป็นระบบ มือโยกเหมือนเดิมนะครับ เป็นระบบมือโยกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเอามาลองทดสอบดูนะครับผม ว่า ใส่3พานแล้ว กำลังเครื่อง แล้วก็ การยกของ ผานหลังเนี่ยมันจะมีน้ำหนักมากนะครับ ผมก็ได้ทดลองดูแล้วครับก็หนัก หนักเหมือนกันนะครับถ้าใคร แรงไม่ถึงนะครับผม เดี๋ยว เราจะไปดูเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปที่ผมได้ถ่ายไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกันเลยนะครับผม สรุปก็คือนะครับ ถ้าดินนิ่มๆ ดินไม่แข็งมากนะครับ รถมันก็สามารถ <coughs> ที่จะ ไปได้นะครับ ถ้าเกิดใส่สามผานนะครับผม แต่มันก็มีข้อเสียคือมันไถได้ไม่ค่อยลึกนะครับ แล้วก็กินแรงรถมากเลยครับผม ต้องใช้ใน การเร่งเครื่องอย่างมากนะครับ สำหรับสามผานกับเครื่อง 90 แรงม้านะครับ RT 90 นะครับผม แล้วอีกอย่างนะครับ อันนี้มันอาจจะผมอาจจะตั้งผาน ไม่ค่อยได้ดีนะครับ ใส่สามผานอาจจะปรับผานหรือว่า โครงผานยังไม่นิ่งนะครับ ยังไม่ค่อยได้องศาเท่าไหร่นะครับ ก็ทำงูปลาปลานะครับ ก็ลองดูลองผิดลองถูกไปก่อนนะครับผม แต่ก็ ถ้าเกิดเราไถไปรอบแรกแล้วเรามา พรวนทีหลังนะครับ มันก็ง่ายนะครับ ถ้าเรามีการไถไปสักรอบสองรอบแล้วก็มาใส่สามผานพรวน ไถพรวนนะครับ ก็จะดีอยู่นะครับ คือ มันก็ดินมันก็ร่วนซุยไปมากแล้วนะครับ อันนี้มาลองดูไถตอนดินมันแข็งๆนะครับ มันก็ มีอาการเป๋มากนะครับ ไถไม่ตรง มันก็ เข้าไม่ลึกนะครับ ผมก็ได้ปรับหาปรับไปเรื่อยนะครับ มันสุดท้ายมันก็ไม่เข้าที่นะครับ ยังไม่ผ่านนะครับ ผมว่า สำหรับ ในส่วนตัวผมนะครับ มันไม่ผ่านนะครับ แล้วก็น้ำหนักผานก็มีค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ เวลาเราจะ ยกขึ้นมันก็หนักพอสมควรนะครับ อีกอย่างเวลาไปเจอดินแข็งๆรถก็ไปไม่ได้เลยครับผม รถเนี่ยขนาดผมเหยียบ จน เกือบรถจะดับนะครับ รถมันก็ไปไม่ได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันไม่ผ่านนะครับสำหรับ แรงม้าเท่านี้นะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องมี 120 ขึ้นไปน่าจะดีนะครับผม สำหรับส่วนตัวผมนะครับ แต่ของ ในส่วนของท่านๆที่ทำก็ไม่รู้จะ เจอปัญหายังไงนะครับ ในส่วนตัวผมก็ได้ลองใส่สามผานดูแล้ว คือมัน ไม่ work นะครับ เอาสรุปง่ายๆ คือ <laughs> ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่าน นะครับผม ก็เลยมาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับ ใส่มาแล้วมันก็ไม่โอเค ผมก็เลย สองผานดีกว่านะครับสองผานที่ ทางเขาทำมาได้องศาดีกว่านะครับ ไถพอได้ครับ พอลุ่มๆดอนๆไปนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่โอเคนะครับ ไม่ตอบ โจทย์เรานะครับ แต่ถ้าไถ ตอนที่เขาไถสัก 2-3 รอบไปแล้วนะก็น่าจะดีนะเนี่ยครับ รถมีอาการเป๋นะครับ ถ้าเจอดินแข็งๆแล้วไปไม่ได้นะครับ ผมก็ต้อง ได้แก้ไขปัญหาไปก่อนนะครับ ก็มาลองดูนะครับ ลองดูว่า เห็น มัน เวลาเราไถไปแล้วประหยัดเนื้อที่งานนะครับ ก็นึกว่ามันจะเสร็จเร็ว พอลองแล้วมันก็ไม่ผ่านนะครับ ทดสอบดูนะครับ ในส่วนของท่านอื่นเป็นยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมว่าเครื่อง 90 นี่ไม่ work ครับ ต้อง up ขึ้นไปอีกครับผม ให้ท่าน ผู้ชมได้ดูนะครับว่าการทำงานจริงๆ มันก็ไม่ work ตามที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ มันก็พอถูๆไถๆไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูไปก่อนนะครับ มันจะมี ช่วงท้ายๆนะครับ ที่ผม ได้เจอดินแข็งๆนะครับผม ช่วงท้ายๆนะครับ ซึ่ง ผมเหยียบคันเร่งแล้วมัน ไม่ไปนะครับ รถจะดับไม่ได้นะครับ 90 แรง RD 90 ได้พอประมาณนะครับ ถ้าจะฝืนตัวมันเกิน มันก็คง ไม่ work นะครับ นี่นะครับให้ถ่ายให้ดูนะครับ รถมีอาการเป๋ไปทางซ้ายนะครับ เพราะว่าอาจจะตั้งผานไม่ได้ อาจจะโค้งผานไม่ดีนะครับ พอเจอดินแข็งๆก็อย่างที่เห็นนะครับ ให้ดูนะครับ ก็เจอปัญหาหลายอย่างนะครับ สองผาน ถ้าเจอดินแข็งๆก็ไปไม่รอดเหมือนกันนะครับผม ต้อง ดินนุ่มๆนะครับ ให้ดู นี่ครับตอนนี้ครับ ตอนที่ผมลองดินที่ผมไถไว้ฝนตกใส่แล้วมันแน่นนะครับดิน แน่นแล้วก็ ลองใส่สามผานดู แล้วก็ตั้ง กะว่าจะตั้งเข้าลึกๆให้มันก็เจอปัญหาเลยครับ คือไปไม่ได้เลย เร่งเครื่องอย่างหนักก็ยังไปไม่ได้ครับ นี่นะครับถ้าเจอดินแน่นๆแล้วก็ไปไม่ได้เลยครับ ติดนะครับ ติด ถ้าไม่เหยียบ ตัวคลัตช์ไว้ มันก็ ดับนะครับ รถดับ ฝืนก็ไม่ดีครับ เครื่องจะน็อกเอา ต้องอัพไซด์ขึ้นมานะครับ สรุปคือไปไม่รอดนะครับ ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ติดตามที่เข้ามาชมนะครับผม